นี่นะครับเป็ดไข่ถ้าเกิดไปถึงนะครับให้ลงน้ำแบบนี้เลยจะสวยมากนะครับพอเวลาเขาขึ้นมานะครับ เขาลงไปอาบน้ำไปเล่นน้ำแล้วขึ้นมาเป็ดจะสวยมากเลยนะครับนี่นะถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงเป็ดได้ดูนะครับพอเวลาเขาขึ้นมาจากน้ำแล้วเนี่ยเขาจะมาไซส์ขนอย่างนี้นะครับแล้วขนเขาจะเลื่อมนะครับเลื่อมมันแววเลยนะครับนั่นนะครับ ให้ท่านทำแบบนี้นะครับใครที่ อ่าสั่งเป็ดเข้าไปเนาะ ใครที่สั่งเป็ดเข้าไปแล้วก็ปล่อยเขาลงน้ำแบบนี้เลยนะครับไม่ไม่เกินไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นนะครับพอขึ้นมาแล้วขนก็จะมันแววอย่างนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับออกวาวเลยนะครับนี่นะ มันจะไม่หมองเหมือนตอนที่อยู่ในกล่องวิ่งไปนะครับ เพราะว่าขี้ไอ้ตัวบนมันก็หล่นลงมาข้างล่างนะครับมันพอเวลาลงน้ำแล้วมันก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่นะใครอยากเป็นสาวก็โทรมาศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ นี่นะครับสวยๆงามๆเลยนะครับ นี่นะครับขนมันวาวเลยนะครับ สวยนะครับชุดนี้ รับรองได้ผลผลิตเลยนะครับ สาวๆสวยๆนะครับใครสนใจก็โทรมาแล้วกันศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ อืม มักมักแต่หมองเลี้ยงนะดูดูสถานที่เลี้ยงที่นี่นะครับดูนะครับเป็นแก่งใหญ่เลยนะครับนี่นะครับ พันกว่าไรครับ
พันกว่าไร่
ฮะเขาเอิ้นแก่งเอียง
แจกกูดู
ฮะ
แจกกูดู
แก่งกุดดูก
กุดโดก
โดก
เออ
แก่งกุดโดกนะครับนี่นะครับแก่งกุดโดกนะครับ สวยงามเลยนะครับดูนะครับพื้นที่น้ำนะครับถ้าเป็นผมนะครับผมจะขับเรือนะครับแล้วเอาเป็ดไปปล่อยไว้กลางสันดอนที่อยู่กลางนะครับแล้วก็ทำเล้าอยู่นู่นเลยนะครับตาข่ายล้อมเพราะกันหมานะครับ ก็เช้าขึ้นไปเก็บไข่ตอนเย็นก็ไปปิดเล้าอย่างเดียวจบนะครับถ้าเป็นตัวผมนะผมจะไปไปทำเล้าอยู่นู่นเลยเป็นสันดอนอยู่กลางน้ำนะครับนะ เพราะว่าเช้าก็วิ่งอ่าเรือไปเนาะเย็นก็เอาเรือกลับมาเท่านั้นนะครับมีเท่านั้นไม่ทำอะไรเย็นปิดคอกเช้าก็อ่าเก็บไข่นะครับ นี่นะครับพอขึ้นมาเสร็จก็จะสวยขนมันวาวแบบนี้นะครับจะดูดีกว่าอ่าไปปล่อยในเล้าแห้งๆนะครับ ก็แนะนำพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรเนาะคนที่สนใจที่อยากจะ เลี้ยงนะครับถ้าไปถึงท่านมีแหล่งน้ำมีอะไรให้เราปล่อยแบบนี้จะดีมากเลยนะครับนี่นะ แล้วเขาก็จะมาไซส์ขนนะครับพอไซส์ขน ช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็จะหากินนะครับหากินก็จะมาไซส์ขนแล้วก็เข้านอนเหมือนเดิมนะครับนี่นะ ทำไว้ประมาณนี้ก็ จะเป็นอะไรที่ อ่าเหมือนกับกิจวัตรประจำวันของเขานะครับจะอยู่ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเป็ดเนาะขอให้กินอิ่มน้ำหนักดีเหมือนตอนที่เราไปยังไงก็ไข่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับแต่ถ้ากินไม่อิ่มน้ำหนักเบาหวิวไม่ไข่หรอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดอ่า เป็ดที่เราไปส่งหนักหนักหนักอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็พอไปเลี้ยงท่านไปเลี้ยงหนักเหมือนเดิมยังไงก็ไข่นะครับไข่ยาวเลยนะครับไม่ต้องห่วงเนาะ ส่วนใครที่สนใจเป็ดสาวก็โทรเข้ามา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับนิวนะ นี่นะครับขึ้นมาไซส์ขนเล่นแบบนี้นะนี่นะ ใครที่มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติแบบนี้นะครับเป็นเป็นสถานที่ที่น่าน่าอิจฉามากนะครับ ตกเย็นท่านท่านให้อาหารสมทบนิดนึงพอแล้วเพราะเขาไปกินเขาไปกินอิ่มแล้วนะครับถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดมีมีเหมือนกับมีพื้นที่แบบนี้มันจะดีมากเลยนะครับเลี้ยงเยอะๆได้เลยนะครับนี่นะ ถ้าเกิดอ่ามีพื้นที่ที่เพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตใหม่เป็นไร่นานะครับ เป็นไร่นาแล้วก็น้ำครึ่งแข้งนะครับเขาจะมุดกินหอยได้ตรงนั้นไม่ต้องให้อาหารก็ได้นะครับตรงนี้ดูแล้วน้ำจะลึกไปเขาจะกินไม่ถึงนะครับดูเขาจะชอยอ่าชอนชัยเข้าไปกินใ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 นป่าป่าผักตบนะครับนี่นะครับดูนะครับนี่นะครับ พอนานๆถึงจะได้หอยตัวหนึ่งเพราะน้ำมันลึกนะครับนี่นะ สวยๆงามๆเลยนะครับ
หอยเยอะดิหอยเยอะ
ก็ เลิกอยู่มันมันอยู่เลิกป่ะพี่
บ่บ่เลิก
อ๋อ
อยู่ลึกตะลิ่งเลยหอย
อยู่ริมเลยมั้ครับ ถ้าเกิดหอยเยอะๆแล้วไม่ลึกนะครับยังไงก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ
มวยร้อยเอ็ดอันซื้อร้อยเอ็ดอัน
นี่ นี่ครับดูนะหัวมุดเห็นไหม หัวมุดน้ำเลยนะครับ นี่นะครับหัวมุดลงไปงั้นคือมุดไปกินนะครับมุดไปกินหอยนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรแล้วก็หลายท่านด้วยนะครับว่าถ้าเกิดมีแหล่งน้ำทางธรรมชาติช่วงนี้นะครับหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านเอาเป็ดไปปล่อยอย่างนี้เลยรับรองว่าได้นี่เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมเห็นเห็นก้นมันชี้ขึ้นอย่างนี้ไหมนะนะนะครับคือมันมุดกินหอยนะครับถ้าถ้าก้นมันชี้ชี้ขึ้นขึ้นฟ้านะครับแล้วหัวลงน้ำอย่างนั้นคือมุดกินหอยนะครับ แต่น้ำมันยังลึกแล้วมันคงจะกินไม่ถึงนะครับนะก็ดูดีๆถ้าเกิดมีแหล่งน้ำที่ไม่ไม่ลึกมากไม่ตื้นมากรับรองว่าอ่าอิ่มป้อเลยไม่ต้องไม่ต้องให้อาหารสมทบก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะมีแหล่งน้ำแบบนี้นะครับ
ฟังยังหลายหอยบ่เลิก
นี่นะครับบ่เลิกกันบ่อย
บ่บ่เลิก
บ่เลิกกันถือว่าสุดยอดเลย
มันสิติดสิหอยมันสิอยู่น้ำริมฝั่ง
ครับ นี่นะครับอีกสักพักก็หากินเก่งนะครับตอนนี้เป็ดเราไม่เคยลงน้ำลึกนะครับเป็ดเราไม่เคยลงน้ำลึกตอนนี้มาเจอน้ำลึกยังไม่กล้าลงเพราะโดนปลาสวบ <laughs> อ๋อก็คืออีนี่เหรอหันนั้นวะ มันสวบแห้งแล้วเนาะถือปลาชะโดสวบเนาะ นี่นะครับ ระวังนะครับผมคิดว่าต้องมีต้องมีเป็ดเป็ดที่ขาไม่ครบกลับบ้านบ้างแหละ <laughs> นะครับโดนปลาแล้วครับโอเคนะครับไปแล้ว